การสอน ข้าพเจ้าประเมินความสามารถของผู้เรียน โดยใช้แบบประเมินความสามารถพื้นฐาน หก ทักษะ เพื่อวางแผนกำหนดเป้าหมายระยะยาว หนึ่ง ปี และออกแบบเป้าหมายระยะสั้น ได้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละบุคคล ผู้เรียนที่ได้รับผิดชอบจำนวน สี่ ราย ซึ่งเป็นเด็กพิการที่เข้ามารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเลย แบบไปกลับจำนวนหนึ่งราย คือเด็กชายปิยพัฒน์เสียงล้ำ หรือน้องนโม โดยข้าพเจ้าวางแผนและออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนในทุกด้าน ได้จัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุจุดประสงค์ เป้าหมายระยะยาวที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และมีการเลือกใช้สื่อการสอนที่สอดคล้องและเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอนของผู้เรียนแต่ละบุคคล ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย รวมไปถึงการใช้สื่อการสอนและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น การติดกระดุมแบบจำลอง กล่องพัฒนากล้ามเนื้อมือ วงล้อจับคู่หรรษา กิจกรรมฝึกลากเส้น เป็นต้น ข้าพเจ้าทำการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนขณะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับผู้อื่น และทำกิจกรรมตามแผนการสอนเฉพาะบุคคล ทำการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้หลังการสอนในแบบบันทึกตามระดับคุณภาพที่ตั้งไว้ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศห้องเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ โดยจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนที่เป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสะอาด มีอากาศถ่ายเทได้ดี ทำให้การดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน มีความราบรื่น และส่งผลการเรียนรู้ดำเนินไปได้ด้วยดี ทำการรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากการเก็บข้อมูลส่วนตัว โดยการออกเยี่ยมบ้าน มีการอบรมบ่มนิสัย ปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้จักทำความเคารพต่อผู้ใหญ่ ด้วยการยกมือไหว้สวัสดี ส่งเสริมผู้เรียนทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามัคคี ด้วยการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธี on hand คือจัดทำสื่อการสอนที่เหมาะสม และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน โดยบูรณาการให้เข้ากับหน่วยการเรียนรู้ และส่งมอบให้กับผู้ปกครองที่รับผิดชอบนำไปฝึกพัฒนาผู้เรียนที่บ้าน